ต่อมากับดักสุดท้าย แน่นอนพูดถึง AI เนี่ยคนก็กังวล สิ่งที่จะช่วยได้คือการออกนโยบายควบคุมไม่ให้มันไปแบบสุดโต่งและควบคุมไม่ได้ ซึ่งหลายประเทศก็ทำอยู่นะของเราก็มีการพูดถึงเหมือนกัน ของ EU ก็มีแล้วเข้มมากด้วย เกาหลีก็ออกมาแล้ว แต่ปรากฏว่าประเทศที่เป็นผู้นำเรื่องนี้นะครับสหรัฐอเมริกากลับมีข่าวบอกว่าสหรัฐร่างกฎหมายห้ามควบคุม AI นาน 10 ปี ฟังแล้วเอ๊ะมันอะไรคนกลัว AI กันแต่ว่าทำไมสหรัฐทำแบบนี้นะ อันเนี้ยเป็นร่างกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับภาษีและงบประมาณของเขา ชื่อว่า One Big Beautiful Bill กฎหมายที่โดนัลด์ทรัมป์นำเสนอเลยนะครับ ลดงบประมาณแล้วก็เรื่องของภาษีเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วมันก็เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนนะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะกระทบเช่นลดเรื่องสวัสดิการนะครับ ที่โดนหนักๆเลยลดเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเนี่ยที่ทางเดโมแครตเขารณรงค์เนี่ยเขาตัดออกไปเลยนะซึ่งก็เป็นตัวที่ทำให้ทางโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอนมัสก์เนี่ยผิดใจกันเลยนะครับเพราะว่าเขามองว่าจะเพิ่มหนี้สาธารณะให้กับสหรัฐนะ ซึ่งอันนี้ก็มีการโหวตกันในทางสภาคองเกรสนะครับ เป็นของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวัน 22 พฤษภาคม ชนะผ่านแบบเฉียดฉิวครับอย่างที่เห็นนะ215 ต่อ 214 คะแนน คะแนนเดียวนะฮะ ทางรีพับลิกันเนี่ยโหวตผ่านไปอย่างฉิวเฉียดเลย ซึ่งทางเดโมแครตเนี่ยเขาก็อ้างว่าเป็นเพราะว่าสสที่อายุมากเนี่ย ไม่ยอมลงจากตำแหน่ง <laughs> คือจริงๆเนี่ยครึ่งปีที่ผ่านมาสสเดโมแครตเนี่ย เสียชีวิตไป3รายทุกคนอายุ 70 หมดเลยนะครับคือถ้าลงจากตำแหน่งซะเลือกตั้งกันใหม่นะครับ3คะแนนนั้นอาจจะกลับมาเป็นของเดโมแครตสัก2คะแนนแล้วกฎหมายตัวนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้ และมันส่งผลต่อ AI อย่างไรเพราะว่าในเนื้อในของเขานะ มันมีการกำหนดไว้นะว่ารัฐไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายควบคุมกิจกรรมเกี่ยวกับ AI นานถึง10 ปีนะครับคนที่ออกมาแชร์นี้เป็นคนที่สสตัวตึงของทางริพับลิกันเองด้วยนะปกติเธอคนนี้ มาจอรี เทเลกีเนี่ยคือเรียกว่าเป็นสสที่ โจมตีฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเสรีนิยมตลอด แต่เธอเนี่ยออกมาพูดเลยถ้ารู้นะว่ามีการห้ามรัฐออกกฎหมายควบคุม AI เนี่ยเธอจะไม่โหวตให้เลยนะครับเธอไม่รู้มันไม่รู้ที่หลังโหวตไปแล้วนะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ ทำไมสหรัฐอเมริกาต้องมาจุดยืนแบบนี้เพราะว่า เขามองว่าถ้ารัฐแต่ละรัฐเนี่ยทั้ง50รัฐเนี่ยออกกฎหมายควบคุม AI เนี่ยมันขวางการพัฒนา AI ซึ่งมันทำให้การแข่งกับบริษัท AI ต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยมันเสียเปรียบนะแซม อัลแมนออกมาพูดเลยนะว่าสหรัฐควรจะยกเลิก ไม่มีกฎหมายควบคุม AI ระดับรัฐนะ เพราะอะไรทำไมเขาถึงตื่นตัวแบบนี้มันเป็นเพราะว่าการมาถึงของสิ่งนี้ครับ DeepSeek AI R1 นั่นเองนะเป็นตัวชูโรงของทางจีนเขาเลยของบริษัทสตาร์ทอัพ DeepSeek เปิดตัวเมื่อมกราคมนะครับ สร้างความตื่นตะลึงมากนะเพราะว่าศักยภาพของเขาเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ เข้าถึงได้ง่ายเพราะราคาถูกกว่า AI คู่แข่งในท้องตลาดนะมันเกิดมาจากการที่ทางสหรัฐทำสงครามการค้ากับจีนเลยนะนะครับการเข้าถึงชิปเขาก็เลยออกแบบ AI ที่มันใช้ชิปไม่ต้องเยอะและมีประสิทธิภาพเนี่ยทำได้ออกมาจริงๆนะครับ พอออกมาอย่างเงี้ยเรียกว่า ยอดการดาวน์โหลดแซง ChatGPT ในสหรัฐไปด้วยนะครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมีปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะมีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนแต่ว่าเนี่ยราคาถูกกว่าและประสิทธิภาพดีกว่าทรัพยากรน้อยกว่า ตรงตามเป้าหมายที่เขาอยากให้เกิดขึ้นพอดีเลยนะแซม อัลต์แมนก็เลยบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ถ้าสหรัฐอเมริกายังมีกฎหมายควบคุมกิจกรรมเกี่ยวกับ AI แบบรัฐเนี่ย50 รัฐ 50 ตัวเนี่ย ไม่ดีแน่ก็เลยเรียกร้องให้ยกเลิกไปแล้วก็ตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรผ่านแล้วนะคะแนนเดียว นะครับต้องรอการโหวตจากทางวุฒิสภาอีกนะครับซึ่งก็มีคนที่มาต่อต้านนะสสจากรีพับลิกันก็ไม่พอใจแล้วหนึ่งนะ แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆในสหรัฐอเมริกาเป็นร้อยแห่งก็ออกมาต่อต้านเลยเพราะว่า สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือสหรัฐอเมริกาไม่มีกฎหมายควบคุม AI แบบ Federal Law ก็คือที่ใช้ทั้งประเทศไม่มี ก่อนหน้านี้มีคือเป็นระหว่างรัฐซึ่ง ไม่มีการร่างกฎหมายควบคุม AI ของแต่ละรัฐเนี่ยเป็นพันตัวนะครับที่รอจะอนุมัติ แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยออกมาแล้ว75ตัว ถ้าเกิดอันนี้ผ่านอีกคือทั้งหมดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายควบคุมเลยซึ่งมันส่งผลต่อปัญหาสังคมนะโดยเฉพาะ เยาวชนนะครับอย่างที่เรารู้ว่า เรื่องของ AI ที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือหลายอย่างเลยเช่นการเรียนการสอนนะเด็กไปใช้ AI ตอบแทนนะหรือบางทีเรื่องของการใช้ AI เผยแพร่ภาพอนาจารของเยาวชนโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่กฎหมายที่ออกมาเนี่ยควบคุมอันนี้เป็นหลักเลยแล้วก็มีเคสอันนึงเหมือนกันนะอันนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าเด็กชายวัย14 ปีในรัฐฟลอริดาตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะไปสนทนากับแชทบอท ซึ่งเป็นแชทบอทที่เกี่ยวกับ Game of Thrones นะก็ซีรีส์ดัง แม่ออกมาจะฟ้องบริษัทบอกว่าลูกชายตายเพราะว่าไปเล่นแชทบอทเกี่ยวกับ Game of Thrones ตัวนี้นะครับเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาเลยนะการใช้ AI โดยไม่มีกฎหมายควบคุม มันจะเป็นสิ่งที่อันตรายหรือเปล่าถ้ามีการควบคุมคนที่สนับสนุนให้มันยกเลิกกฎหมายระดับรัฐเนี่ยก็คือบอกว่าให้มันเป็น Federal Law ดีไหมนะเป็นกฎหมายตัวเดียวที่ครอบคลุมทั้งหมดแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ยกเลิกไปก่อนระหว่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็มองนะว่า ข้อห้ามประมาณ10ปีเนี่ยตอนนี้เรารู้ปัญหาปัจจุบันแต่เราไม่รู้ว่าในช่วง10ปีเนี่ย AI จะพัฒนาไปทางไหนบ้างแล้วมันจะมีปัญหาใหม่ๆอะไรออกมาอีกบ้างและการห้ามไม่ให้ออกกฎหมายควบคุมเวลา10ปีเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อ AI โดยไม่มีทางรับมือเลยนะมันจะมีปัญหามาอีกต่อเนื่องเลยซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็นร่างกฎหมายอยู่นะครับ ทางวุฒิสภาสหรัฐจะ พิจารณากฎหมายตรงนี้ในวันที่4กรกฎาคม ที่จะถึงนี้ตรงกับวันชาติพอดีนะครับเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับทางสหรัฐอเมริกาคือที่เขายกเลิกเนี่ยอยากจะแข่งกับจีนพอกฎระเบียบน้อยลงก็พัฒนาโดยไม่ต้องมีอุปสรรคมากขึ้นเพื่อจะแข่งกับจีนโดยเฉพาะเรียกว่าการมาถึงของ DeepSeek เนี่ยก็เหมือนเป็น Sputnik Moment ของสหรัฐเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้ามาตลอดแต่พอทางจีนมาเปิดตัวเนี่ยคือว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะ อะไรที่ขัดขวางเนี่ยยกเลิกให้หมด โดยเน้นว่าจะแข่งกันเป็นเจ้าของ AI Space Race นั่นเอง แต่อย่าลืมว่าถ้าไปทางเนี้ยโดยไม่มีการควบคุมเนี่ยสิ่งที่เรากลัวเนี่ยการที่ AI จะมาสร้างปัญหาให้กับมนุษย์เนี่ย มันจะมาถึงเร็วกว่าที่คิดหรือเปล่านะถ้าพัฒนาโดยไม่มีการ ควบคุมเลยมันเก่งกว่านี้แน่นอน แต่ก็จะเจ้าเล่ห์กว่านี้ด้วย เราจะอยู่ยากมากขึ้นนั่นเองนะครับเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญเลยนะ
ครับ
จุดเริ่มต้นของ AI Space Race เนี่ยเราไม่ใช้ก็ไม่ได้นะ แต่ต้องใช้ก็ต้องระวังด้วย สิ่งสำคัญคือเราต้องมีในฐานะผู้ใช้นะก็ต้องมี AI literacy นะครับ รู้ว่ามันใช้อะไรอย่างไหนเหมาะ อย่างไหนไม่เหมาะเนี่ย โอกาสมีอย่างไร อุปสรรคมีอย่างไรเนี่ยต้องเข้าใจมากนะเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆยังไงก็ต้องอยู่กับเขานะถ้าเรามีภูมิคุ้มกันมากพอก็จะป้องกันความอันตรายจากเขาเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเอง